ในทางบวกบางทีก็รับรู้ไปทางลบอย่างเหตุการณ์เขมรเนี่ยทีแรกเรารับรู้ว่าเฮ้ยเรายึดตาควายได้แล้วไปไปมามาบอกทีหลังว่าไม่ได้ 100% เนื่องจากเวลามันให้จบหยุดยิงซะก่อนถ้าต่อไปสักหน่อยอาจจะได้ใช่ไหมเพราะเราสุภาพบุรุษเราจะไม่ยิงไอ้พวกสถานโบราณเราไม่ไปยิงไอ้ที่มันเป็นบ้านชุมชนเพราะเขารู้จุดอ่อนนะฮุนเซนมันรู้จุดอ่อนว่าคนไทยทหารไทยเนี่ยสุภาพบุรุษแต่มันไม่สุภาพบุรุษไงใช่ไหมอันนี้ก็รับรู้ต่างกันการตัดสินใจก็บอกแล้วบางทีก็เป็นเรื่องสำคัญนะบางคนเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจถ้าใครขึ้นเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ยบางอย่างคุณต้องกล้าตัดสินใจนะตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับปัญหาวิเคราะห์สาเหตุปัญหาค้นหาสาเหตุเลือกแบบวิเคราะห์อย่างนักศึกษาอ่านที่ผมให้ case study ต้องวิเคราะห์ตัดสินใจแบบต้องวิเคราะห์ก่อนหรือเชิงพฤติกรรมบางทีตัดสินใจว่าพฤติกรรมมันเป็นอย่างนี้นะอย่างฮุนเซนเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะมันเรียกว่าคนเขมรเขาบอกว่าอะไรหน้าไหว้หลังหลอกเชื่อไม่ค่อยได้ตอนนี้คนไปถามเวลาไปสัมภาษณ์คนชายแดนบอกว่าคิดว่าเขาจะหยุดยิงไม่คิดว่าเขาคงไม่หยุดหรอกคนเขมรเชื่อไม่ได้หน้าไหว้หลังหลอกที่พฤติกรรมก็ทำให้เราตัดสินใจได้ อันนี้นักศึกษาก็ไปอ่านทันต่อเวลาบางอย่างก็ต้องทันต่อเวลานะอย่างผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยอย่างเคสที่5นาทีเนี่ย5นาทีถึงก็จะหยุดยิงยิงยิงเนี่ยเที่ยงคืนเนี่ยเหลือ5นาทีทำยังไงตัดสินใจให้ทันเวลายังไงถ้าไม่ทันก็ถอยจริงๆให้เวลาอีกหน่อยนะตาควายนี่เสร็จไทยเอาคืนได้หมดเนื่องจากว่าตามสนธิสัญญาบอกว่าพอหยุดยิงใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นไว้ก่อนนะไม่ได้เป็นเจ้าของนั่นนะพระวิหารก็ยังมีปัญหานะปราสาทเป็นของเขาทางขึ้นเป็นของเราแต่ตอนนี้เราครอบครองได้หยุดยิงแล้วก็หยุดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขามาเจรจาจริงว่าจะใช้พิกัด 200,000 หรือ 50,000 ความรู้รอบตัวให้รักษาได้ทันเหตุการณ์ไม่ต้องไปอ่านข่าวก็สรุปให้ทุกเรื่องโยงได้หมดในวิชาเนี้ยมันเป็นวิชาที่มันความรู้รอบตัวเลยจริงๆแล้วเราต้องไปใช้ในชีวิตจริงๆเขาถึงบอกว่าเด็กที่เข้ามาปีหนึ่งเนี่ยต้องเรียนวิชานี้ก่อนอันนี้ความหลักจริยธรรมด้วยดีตัดสินใจไหมเขามีหลักจริยธรรมที่ไหนยิงของเราเน้นค่ายทหารยุทโธปกรณ์มันเน้นบ้านเรือนของเราเน้นทหาร F16 เราเอาไข่ไปโยนน่ะตายไม่ต่ำกว่า 1,000 ถึง 2,000 แล้วศพเขาทิ้งไว้งั้นล่ะเขาไม่สนใจหรอกแล้วคุณดูนะต่อไปเนี่ยเขมรจะเอาอเมริกาเข้ามาตั้งฐานทัพไทยไม่ให้ลงถ้าตั้งฐานทัพนะต่อไปเขมรซื้ออาวุธเครื่องบินมามั่งนะน่ากลัวเลยคราวนี้มึงเอ้ยคราวนี้ถ้าอเมริกาขอตั้งฐานมาเราไม่ให้ไงเขาถึงไปซีกับอเมริกาไงแล้วอเมริกาก็ถือเอาไอ้นี่มาขู่ด้วยเรื่องภาษีด้วย36เห็นไหมพอแป๊บเดียวคืนนั้นปรับ3ประเทศเท่ากันเลยเหลือ 19% คนกลางมาเลเซียก็ได้19ไปด้วย19นี่อย่างเวียดนามนี่20เนี่ยลาวพม่าก็สูงเนี่ยแล้วพม่าเขาไม่สนใจหรอกเพราะเขารัสเซียเขาเป็นประเทศสังคมนิยมแต่ของเราเนี่ย19นี่ยังไม่รู้ต้องดูผลกันว่าสินค้าอะไรที่เราขายให้เขาแล้วเราจะรับเขาเข้ามาต้องดูอีกนะ19ถือว่าถูกนะถือว่าเยอะนะ19แต่36เนี่ยโอ้โหนะก็ทำฉลาดทำมาตรงนี้มาเป็นเรื่องเชิงทางการเมืองระหว่างโลกทำไมเขาเจาะทางนี้ได้เพราะมันเป็นช่องทางทางทะเลทางอากาศทางอะไรเขาเจาะไทยไม่ได้เพราะไทยไม่ให้หลายปีแล้วขอเป็นฐานทัพตั้งสมัยเวียดนามที่เราให้ฐานทัพมาตั้งในไทยแล้วไปรบกับเวียดนามเราก็ถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านเขามองว่าเราเป็นศัตรูไปด้วยบางเหตุการณ์ที่มันทันเหตุการณ์ไปด้วย